นี่ทุกคนเราอยู่กัน หน้าอาชีวะนะโรงเรียนอาชีวะนะครับนะเป็นร้านนี่ ตั้งเลี้ยงง่วงนะครับนะร้านนี้นะ เดี๋ยวก่อนรับเฉพาะเงินสดนะครับนะเป็นเกาเหลาเกาเหลา เดี๋ยววันนี้มากินเกาเหลาชามละเจ็ดสิบบาทเกาเหลาเครื่องใน
อากาศเฮีย
นี่ เขาบอกว่าเกาเหลาเครื่องใน
เกาเหลาเครื่องในทุกอย่างเลยนะ
อ่าข้าวเปล่าจานหนึ่ง
ครับ ขายดีป่ะคุณนั้น ทำนี้เกรียมเลยอ่ะทำไมเนี่ยลูกค้าเหรอ
นี่
เกรียมเลยอ่ะเกรียมเลย
มา
ครับครับนั่งเลยลูก
นี่เครื่องในแบบนี้เลย
เออเครื่องในแบบนี้เลย
เกาเหลาเช้าไหนเจ็ดสิบนะ
เจ็ดสิบจ้ะก๋วยเตี๋ยวหกสิบบาท
ให้เยอะมากให้เยอะมาก
จ้า มีข้าวด้วย
มีร้านเปิดทุกวันนะ
อ่าเปิดทุกวันเลย
ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่ตีห้าก็ทานได้แล้ว
อ๋อตั้งแต่ตีห้า
จ้า
ขายจนของหมด
เราสองบ่ายสอง เสาร์อาทิตย์จะเร็วหน่อย
อ๋อ ขอเสาร์อาทิตย์เปิดเร็วหน่อย
จ้าเสาร์อาทิตย์หมดเร็วหน่อย
อ๋อหมดเร็วโอเคเราไปกินกับเรากัน นี่ เดี๋ยวเรามาดูนี่เป็นเกาเหลาเจ็ดสิบบาทนะทุกคน นี่ มาเดี๋ยวเราไปชิมน้ำซุปก่อนวันนี้เราสั่งเกาเหลากับข้าวเปล่า อืม น้ำซุป นัวมากจะจะออกไปทางเค็มนิดนึงนะ นะทุกคนก็ชิมก่อนปรุงชิมก่อนปรุง อืม ที่สำคัญนี่ กากหมูไม่อั้นนี่ทุกคนนี่ดูกากหมูไม่อั้นนะใส่ไปเลย โอ้ยนี่ไม่ค่อยลกไม่ค่อยงกเลยพี่หนุ่ม โอ้ย ชอบชอบตรงกากหมูไม่อั้น นะ โอเคโอ้ยดู ดูนี่ล้นชาม จุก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 ไม่มาไม่ได้แล้ว นี่ชิมไส้ อืม อร่อย นะ ไม่ปรุงอร่อยฮะกินกับข้าวนะเหมือนต้มจืด อืม ลงไป อืม ชอบลงกากหมูกากหมู เขาสั่งให้แบบนี้นะเป็นทางเลยอืม อืมดีดี อืม ไส้นุ่มไส้นุ่ม นะ อืม อร่อยกินต้มจืด อืม โอเค ถ้าใครอยากมาร้านเปิดตั้งแต่ตีห้านะครับนะเปิดทุกวัน เสาร์อาทิตย์จะหมดเร็วหน่อยโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าร้านไหนว่ากันใหม่สวัสดีครับ